เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุคนกับผมมาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาสองห้าหกแปดเป็นยังไงพี่น้องโชคหมานกันกับเลขมีที่มาพี่น้องเข้าอีกละ เลขมีที่มาเข้าบนเข้าล่างและจะเป็นตัวกลับเมื่อพี่น้อง นี่เมื่อคืนลาวพัฒนามันออก หกสองหกล่างหนึ่งหกนี่เห็นบ่ ก็ถือว่าเขาคือเก่า เพราะว่าเลขมีที่มาเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้เลขลาวพัฒนาเพิ่นบ่ปักหลักเด้ เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ เขาบนเขาล่างได้เป็นตัวกลับแต่เป็นตัวร่องที่พี่น้อง แต่เลขวิ่งนี่เพิ่นเน้นหกอยู่นี่ หกกับเจ็ดเพิ่นเน้นหก แต่ว่าเพิ่นมาเน้นหกสี่ เจ็ดสองพี่พี่น้องเห็นบ่ พี่ เพิ่งมาวงเอาไม้ได้อพี่น้องวงเอาไม้ก็บอกว่าวงเอาไม้เข้าตัวร่องก็บอกว่าเข้าตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เข้าตัวเน้นเพิ่นเน้นหกสี่กับเจ็ดสองพี่พี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวร่องเด้อมาวงเอามังนึงนี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็เบิ่งคลิปย้อนหลังเลขมีที่มาก็ได้ พี่น้องเฮาก็สิได้กันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าเลขเพิ่นเข้าบนเข้าล่างบนล่างไปกลับนะพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ นี่แหละเพิ่นเน้นให้หกสี่กับเจ็ดสองนี่อันนี้มาวงเอาใหม่นี่ เข้าก็คือเข้า หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเข้าตัวเน้นก็บอกว่าเข้าตัวเน้นเข้าตัวร่องก็บอกว่าเข้าตัวร่อง เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามเพิ่นรู้อยู่แล้ว แต่ เอฟ ซี เขามาใหม่อาจจะบ่รู้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เข้าตัวร่อง บ่ได้เข้าตัวเน้น เอามาตามมาเบิ่งกันพี่น้อง เลขมีที่มา ก็ขอแจ้งข่าว เอฟ ซี เด้อ อาจารย์ไก่ว่ามันเข้าติดต่อกันสี่งวดแล้วบ่ ของอาจารย์ไก่ ก็เข้าตกกลับคือกันนี่พี่น้องนี่ แต่ว่าหกกับเจ็ดเพิ่นก็เน้นหกคือกันแต่ว่าจับคู่เพิ่นแบบ เข้า หกหนึ่งหนึ่งหกก็คือเข้าคือเก่า เพราะมันงวดที่สี่แล้วบ่ของอาจารย์ไก่ ยังบ่มาเด้อพี่น้องเด้อต้องถาก่อน เพิ่นยังบ่ส่งมาให้เฮาต้องถาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอาของเลขมีที่มาไปก่อน เพราะว่าอาจารย์ไก่เพิ่นยังบ่ได้ส่งมาให้ เพราะว่าเลขออกเมื่อคืนนี่ เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเข้าฟรี บ่ได้เสียเงินเสียค่าหยังดอกพี่น้อง สแกนไลน์เข้ามาได้นี่ เห็นว่าเข้ากลุ่มฟรีได้อพี่น้องเด้อนี่ หรือว่าสิ ไอ ดี ไลน์มาได้ตามเบอร์นี่ล่ะนี่นี่ ไอ ดี ไลน์มาได้ตามเบอร์นี่ล่ะ เอาไปเร็วมาเร็ว พี่น้องมาเบิ่งกัน วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปด มีนา ลาว เลข ลาวเลขมีที่มา ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นขีเขียนพัฒนามันก็ขีห้างยาวไปอีก วิ่งบนล่าง แปด แปดกับสี่ แปดกับสี่เพิ่นเน้นแปดเด้อพี่น้องเด้อ เน้นแปด เด่นแปดรองสี่ ส่วนจับคู่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง
ไปใส่เก็บสีเหลืองมาหน้าบ้านวะ
แปดสาม ถ้าพี่น้องมักแปดสี่ก็ได้เด้อมานำกันได้เห็นบ่ มานำกันได้เด้อพี่น้องเพราะว่าของเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่จับแปดสี่เพิ่นขามมาเลย นี่แหละอันนี้ก็ขยันขยันแปดเก้าเก้าแปดนี่มาดูดูพี่น้อง แปดเก้าเก้าแปดนี่ก็มาดูดู ถ้าพี่น้องมักแปดสี่ก็จัดได้เด้อมานำกันได้เด้อ แล้วก็มานำกันดูพร้อม เลขวิ่งเพิ่น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด เก้าคู่บนล่างไปกลับได้อพี่น้องเด้อก็หลายตัวแน่อยู่ ส่วนเลขสามตัวนะพี่น้องเนาะเลขสามตัว หนึ่ง แปด สอง ห้า สี่ เจ็ดให้มาสองคู่คือเก่าพี่น้อง แตกสามตัวนะแม่ เพิ่นก็เน้น เพิ่นก็เน้นในสองคู่คือเก่าพี่น้อง ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมเรื่องว่าหนึ่งเข่าตัวร่องทั้งสอง มาตัวร่องทั้งสองพี่น้องบ่ได้เข่าตัวเน้น เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาเลขมีที่มาวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาสองห้าหกแปดนี่ บนล่างเพิ่นให้ วิ่งลูดแปด กับสี่เพิ่นเน้นที่แปด ส่วนจับคู่หลักแปดก็คือแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดเก้า แปดเก้าก็ขยันดีน้องมารู้ แล้วก็หลักสี่ก็คือสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ดนี่พี่น้อง ส่วนเลขสามตัวในหนึ่งแปดสอง ห้าสี่เจ็ด เพื่อนเน้นให้ที่แปดสองแล้วก็สี่เจ็ด พี่น้องระวังตัวร่องเด้องวดมื้อนึงมันบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้ งวดมื้อนึงเพื่อนบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้เข้าตัวร่องเด้นี่ เห็นบ่ หกหนึ่งหกสองนี่ แต่เลขมันออกหนึ่งหกหนึ่งสอง หนึ่งหกแล้วก็สองหกนี่เนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับของเพื่อนเห็นบ่แต่เลขวิ่ง มาบนมาล่างเนาะพี่น้องเนาะของเพื่อน พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อเอาขอให้เข้าขอให้เข้าบนล่างเด้อ พี่น้องเฮาก็ถ้ามักกะจัดถ้าขัดก็ผ่านได้ ก็ขอบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู้ผู้สู้คน รวยๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม